สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราจะคุยกันเรื่องกำหนดสติอยู่ในฐานที่ตั้งให้ได้ทั้งวันนะคะ การกำหนดสติระลึกรู้ตัวอยู่ในฐานที่ตั้งเนี้ยเรากำหนดไว้ตรงไหนนะคะ อย่างที่คลิปที่ผ่านมาที่น้อยบอกไปแล้วนะคะว่าเวลาที่เราฝึกสมาธิเพื่อให้จิตรวมเป็นหนึ่งเนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยให้เรา คำบริกรรมพุทโธเนี่ยแล้วก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออกแล้วก็สติที่ ดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกสามอย่างเนี่ยคำบริกรรมพุทโธลมหายใจแล้วก็สติเนี่ยให้แนบกันนะคะในช่วงแรก ในช่วงแรกเนี่ยมันจะให้มันแนบกันอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วทีนี้เนี่ยเวลาที่เรากำหนดความรู้สึกเราเนี่ยเอาไปไว้ตรงไหนก็คือเวลาที่เราหลับตานะคะเวลาที่เราหลับตาให้เรามองเข้าไปในใจในความมืด มันมีความว่างอยู่ตรงนั้น ตรงไหนที่เป็นความว่างตรงนั้นนะคะให้เราสมมุติก่อนว่าเป็นฐานที่ตั้ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ฝึกใหม่นะคนที่เริ่มใหม่หรือกำลังปฏิบัติอยู่แต่ยังไม่เข้าถึงฐานที่ตั้งเดิมของจิตเนี่ยก็จะยังไม่รู้ว่าตรงไหนคือฐานที่ตั้งเดิมของจิต ทีนี้นะคะเวลาที่คนฝึกใหม่ กับคนที่กำลังปฏิบัติอยู่คนที่ยังไม่รู้ว่าฐานที่ตั้งเดิมของจิตอยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่ต้องกังวล นะคะไม่ต้องกังวลคลิปนี้น้อยจะพยายามมาบอกว่าอย่ากังวลว่ามันอยู่ตรงไหนอย่ามีคำถามเกิดขึ้นว่าไหนล่ะมันอยู่ตรงไหนหลับตาแล้วมันไม่เห็นไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพยายามให้เราวางความรู้สึกอยู่ตรงที่ความว่าง ว่างจากอารมณ์นะคะว่างจากความพอใจว่างจากความไม่พอใจว่างจากความหงุดหงิดว่างจากความสงสัย นะคะตรงจุดไหนที่มันเป็นความว่างที่ว่างจากอารมณ์เหล่านี้เนี่ย เอาสติไว้ตรงนั้นก่อน นะคะในช่วงแรกเนี่ยเวลาที่เรา บริกรรมพุทธ บริกรรมโธนะคะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ยมันจะติดกันเป็นยวงทั้งสามอย่าง คือคำบริกรรมแล้วก็ลมหายใจแล้วก็สติ นะมันจะติดกันเป็นยวง พอเวลาที่สติมีกำลังมากขึ้นนะสติมีกำลังมากขึ้นเนี่ย เขาจะทิ้งคำบริกรรม เราก็ไม่ต้องไปตามเก็บคำบริกรรมพุทโธนะคะให้เรายังอยู่ตรงกลางอยู่ตรงความว่างในที่มืดนั่นแหละนะคะให้เราอยู่ตรงกลางแล้วไปเรื่อยๆนะคะทีนี้พอคำบริกรรมพุทโธหายเนี่ย ให้เราดูลมหายใจดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกกำหนดสติอยู่ตรงกลางให้รู้สึกว่ามีลมหายใจเข้ามีลมหายใจออก อยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะ พยายามอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆทีนี้เนี่ยบางทีเนี่ยคนที่ฝึกใหม่เนี่ยก็จะมีความคิดต่างๆฟุ้งขึ้นมา ก็จะมีความคิดที่ผุดขึ้นมามีเรื่องราวต่างๆที่ผุดขึ้นมาความคิดที่มันผุดขึ้นมาเองเนี่ย เราเรียกว่าสัญญา นะทำไมความคิดมันผุดขึ้นมาได้ทำไมความคิดมันผุดขึ้นมาเองได้เพราะมันมีอุปทาน ก็เลยเรียกว่าสัญญาอุปทาน อุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นความยึดในในความจำในเรื่องราวในอดีตในหลืบความจำ นะคะมันก็เลยเป็นสัญญาอุปทาน ก็เรียกว่าสัญญาอุปทานทีนี้บางคนนะในระหว่างที่ทิ้งคำบริกรรมไปแล้วเนี่ยเหลือลมหายใจเนี่ย ก็จะมีความฟุ้งซ่าน มีความปรุงแต่ง มีเรื่องราวต่างๆที่คิดต่อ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 ไปปรุงไป อันเนี้ยเขาเรียกว่าสังขาร นะคะสังขารคือความปรุงแต่ง ที่มันเกิดขึ้นเอง ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือความฟุ้งเนี่ยมันเกิดขึ้นเอง มันเกิดจากอุปทานอุปทานคือความยึดมั่นถือมั่น เราชอบเราเพลิน เราเพลินกับความคิดเราเพลินกับความฟุ้งปรุงแต่ง มันก็ไปเรื่อยเลยนะมันสรุปแล้วอาการตรงนี้ก็คือคือทำให้เราเผลอออกไป นะเผลอออกไปเมื่อเรารู้สึกตัวให้เรากลับเข้ามาอยู่ ตรงกลางตรงความว่าง นะคะเพราะนั้นเนี่ย เวลาที่เราบริกรรมพุทโธในช่วงแรกเนี่ยมันจะมีสัญญาสังขารมารบกวนสัญญาอุปทานส่วนใหญ่เป็นสัญญาอุปทาน สังขาร แล้วก็ถ้าเป็นอารมณ์ที่เข้าไปรองรับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในขณะที่เราฟุ้งซ่านในขณะที่เราคิดอารมณ์ที่เข้าไปรับรู้ความรู้สึกนะ ก็เรียกว่าวิญญาณ นะมันก็จะเป็น มีอุปทานมันมีความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องราวเหล่านั้นมันก็เลยเกิดอุปทานเกิดขึ้น เมื่อมันเกิดตรงนี้ขึ้นบ่อยๆแล้วเราไม่รู้สึกตัวแล้วเราเผลอนะคะมันก็เท่ากับเราไปสร้างภพไว้ บางทีเนี่ย ในความรู้สึกของเราเนี่ยมันมีอคติอยู่ มันมีความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทใครบางคนอยู่ที่มันฝังแน่นอยู่ในใจ เวลาที่เราภาวนาไปเนี่ย มันจะขึ้นมา มันจะขึ้นมาเพราะมันมีความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องราวเหล่านี้เยอะมาก นะคะและอีกบางคนเนี่ยก็จะมีในส่วนของบาปกรรม บาปกรรมที่เคยทำไว้ในอดีต ไม่ว่าเราจะเคยฆ่าสัตว์ใหญ่ สัตว์เล็ก หรือทำร้ายชีวิตอื่น หรือทำแท้งนะ หรือไม่ว่าเราจะไปฉ้อโกงใคร เอาเงินของคนนั้นมา เอาเงินของคนนี้มา เรื่องราวเหล่านี้มันก็จะผุดขึ้นมาหลอกหลอนในความรู้สึก นะ หรือบางคนกำลังชิงรักหักสวัสดิ์แย่งของรักของคนอื่น แย่งแฟนคนอื่น แย่งสามี แย่งภรรยาคนอื่น อย่างเงี้ย มันก็จะตามหลอกตามหลอนเรื่องราวเหล่านั้นมันก็จะขึ้นมาทำให้อารมณ์ขุ่นมัวในขณะที่เราฝึกสมาธิ หรือแม้กระทั่ง บางคนไปโกหก ไปนินทา ไปให้ร้าย เรื่องราวเหล่านั้นให้คนอื่นเขาเสียหายชื่อเสียง เสียทรัพย์สินนะคะไปไป ไปเขาเรียกว่าไปให้ร้ายคนอื่น จนกระทั่งเขาเขาไปบูลลี่ จนกระทั่งเขาเสียชีวิตหรือเสียทรัพย์สิน เป็นบ้าเป็นโรคจิต กรรมเหล่านี้เนี่ยบาปเหล่านี้เนี่ยมันจะมาหลอกหลอนในช่วงที่เราฝึกใหม่ๆนะคะในช่วงที่เราฝึกใหม่ๆ ทีนี้เนี่ยน้อยเชื่ออย่างหนึ่งนะน้อยเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนที่ฟังนภัควา และคนที่กำลังฝึกอยู่เนี่ยเนี่ย มีความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มีความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนดี ถึงแม้ว่าเราเคยจะสร้างบาปกรรมมาก่อนในอดีต นะคะทีนี้เมื่อมันเกิดเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมาในขณะที่เราทำสมาธิเนี่ยเราจะทำยังไง ในช่วงแรกเนี่ยนะคะในช่วงแรกเนี่ยมันจะยากนิดนึงแต่เราต้องอดทน เราต้องอดทนเพราะว่าความคิดบาปกรรมเรื่องราวที่อยู่ในอดีตเนี่ยมันหลอกหลอนเราเราต้องอดทน เราต้องอดทนนะคะ แล้วก็อย่า เตลิดเปิดเปิงไปกับความฟุ้งซ่านให้เรากลับมาอยู่ตรงที่ว่าง ตรงกลาง ข้างในในใจให้ได้หลับตาแล้วมองกลับเข้าไปข้างในตรงไหนเป็นที่ว่างกำหนดสติอยู่ตรงนั้น กำหนดสติอยู่ตรงนั้นอย่าเพิ่งเลิกล้มความตั้งใจอย่าเพิ่งลุกจากที่นั่ง พยายามอดทนทำต่อไป นะคะทำต่อไปให้เราทำแบบนี้ทุกวัน ทุกวันทุกวัน เช้าเย็นเช้าเย็นทำซ้ำๆสม่ำเสมอ นับครั้งไม่ถ้วน พร้อมๆกับการที่เรารักษาศีล พร้อมๆกับการที่เรารักษาศีล ไปด้วยนะคะถามว่า จะต้องใช้เวลานานแค่ไหนไม่รู้แล้วแต่บางคน บางคนที่พยายามอยู่บางคนที่มุ่งมั่นตั้งใจเจตนาดีที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากเป็นคนดีอยากเป็นคนที่มี มีแสงสว่างในชีวิตอยากเป็นคนที่ดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขไม่อยากจะทำบาปอีกสำนึกผิด ละอายและเกรงกลัวต่อบาป เราก็ต้องอดทน เพราะว่าเราเคยทำบาปกรรมมาไว้เยอะเราก็ต้องอดทน เราต้องมุ่งมั่นนะคะในส่วนนี้เนี่ยนะคะพยายามให้เรา เมื่อเราหลับตาเนี่ยให้เรามองไปที่ตรงกลางใจ นะมองเข้าไปในใจ ตรงไหนเป็นที่ว่างที่ไม่มีความหงุดหงิดที่ไม่มีความสงสัย ที่ไม่มีความรำคาญไม่มีนิวรณ์ ตรงนั้นแหละตรงว่าตรงที่ว่างตรงนั้นแหละเอาตรงนั้นก่อน ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ใช่ฐานที่ตั้งเดิมนะคะเพราะคนที่ฝึกใหม่เนี่ยจะยังเข้าไม่ถึงฐานที่ตั้งเดิมของจิต นะคะทีนี้เนี่ย ถ้าหากว่า เราหลับตาแล้วเนี่ย ภาพมันเกิดมาหลอกหลอนเราตลอดเลยเนี่ย เราจะทำยังไง ก็ให้เดินจงกรม นะคะให้เดินจงกรมลืมตานี่แหละนะคะลืมตา เวลาที่เราคิดเวลาที่มันมีความคิดเกิดขึ้นมันผุดขึ้นมานะให้เรากลับมามีสติอยู่ หายใจลึกๆแล้วก็มีสติอยู่ตรงกลางแล้วก็เดินนะคะการเดินจงกรมลืมตาเนี่ยนะคะ ใช้ระยะทางประมาณไม่เกินสามสิบเก้านะไปสามสิบเก้ากลับมาสามสิบเก้าเดินครั้งหนึ่งก็ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือใครจะเดินหนึ่งชั่วโมงก็ได้ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเวลาหลับตาแล้วเนี่ยมันมีสัญญามันมีสังขารขึ้นมาก่อกวนสิ่งที่ขึ้นมาก่อกวนเราเนี่ยนะคะมันขึ้นมาเอง ถ้าเราฝึกสมาธิมาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดปัญญานะปัญญาก็จะบอกว่าสิ่งที่มันผุดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เรา มันอยู่นอกเหนือการควบคุม มันเกิดเองมันดับเอง ถ้าเราตั้งมั่นอยู่ในฐานที่ตั้งมีสติอยู่ในฐานที่ตั้ง อยู่บ่อยๆนะอยู่บ่อยๆเราจะเห็นมัน เราจะเห็นความคิดที่มันผุด เมื่อเราเห็นมันแล้วมันดับ แสดงว่ากำลังสติเรามีมากขึ้น นะคะกำลังสติเรามีมากขึ้นให้เราพยายาม ข้ามช่วงแรกไปให้ได้ ต้องอดทน มันต้องมีเขาเรียกว่าวิริยะบารมีขันติบารมีนะคะปัญญาบารมีนะคะมีศีลบารมี เราจะต้องฝึกแล้วก็ เมตตาตัวเองถ้าเราล้มเลิก จิตเราก็จะไม่พัฒนา นะจิตเราก็จะไม่พัฒนาไปถึงที่สว่างมันก็จะยังอยู่ในฐานของความมืดบอดเพราะว่ามันแพ้กิเลส นะคะการที่เราจะ ไปรับแสงเนี่ยเราจะต้อง อดทนมุ่งมั่นตั้งใจเอาชนะ อย่าคล้อยตามกิเลส นะคำว่าคล้อยตามกิเลสเนี่ยก็คือพอมันมีเรื่องราวที่คิดขึ้นมา พอมันมีเรื่องราวที่ฟุ้งขึ้นมา ไปแล้วนะคะความคิดส่งออกนอกไปแล้วเป็นสมุทัยแล้วเกิดอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้น ไปตามความนึกคิดไปตามความฟุ้งปรุงแต่ง แบบนี้มันก็ไม่ได้ผล นะคะเราจะต้องพยายามนะคะควบคุมสติ ให้อยู่ตรงกลาง อย่างอื่นอย่าไปควบคุม ไอ้ความคิดมันจะเกิดช่างมันความฟุ้งปรุงแต่งช่างมันแต่ให้เรา เอาสติมากำหนดไว้ที่ความรู้สึกที่ตรงความว่าง นะคะทีนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเวลาที่เรากำหนดสติอยู่ตรงกลางตรงความว่างเนี่ยอยู่บ่อยๆอยู่ซ้ำๆนับครั้งไม่ถ้วน เวลาที่มันเกิด บางอย่างเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่มากระทบความรู้สึก หรือเอ่อเรื่องราวต่างๆที่มากระทบสายตาวิญญาณทางตาวิญญาณทางใจวิญญาณทางหูนะคะเราจะทิ้งมันได้เร็ว เราจะทิ้งมันได้เร็วเพราะว่า สติเนี่ยจะมีนิสัยกลับมาอยู่ตรงกลางกลับมาอยู่ตรงฐานที่ตั้ง นะคะกลับมาอยู่ตรงฐานที่ตั้งอยู่บ่อยๆเวลาที่เรา เดินจงกรมนะคะก็ทำเหมือนกันกับที่เรานั่งสมาธิ เพียงแต่ว่าเราลืมตาและเราก็เดินนะคะเราก็กำหนด สติอยู่ตรงกลางมองกลับเข้าไปข้างในมองด้วยตาในนะคะตาเนื้อเราจะเห็นช่วงขาที่เราเดินถูกไหมคะขวาพุทซ้ายโทก็ขวาพุทซ้ายโทไปเรื่อยๆแต่ว่าความรู้สึกของเราก็ยังอยู่ที่ลมหายใจอยู่ตรงกลางกลับเข้าไปข้างในมองกลับเข้าไปข้างใน นะคะมันจะทำให้ ภาพในอดีตเนี่ยมันไม่ผุดขึ้นมาหรือถึงแม้ว่ามันผุดขึ้นมานะแต่มันก็ยังมี ภาพณปัจจุบันเนี่ย มาบดบังมาทดแทนนะทำให้เราตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกำหนดสติให้อยู่ในฐานที่ตั้งก็คือการกำหนดสติให้อยู่กับปัจจุบัน นะ เรา เราไม่ต้องไปบังคับจิตนะคะ เราไม่ต้องไปไป เอ่อเขาเรียกว่า ไปบทขยี้จิตนะให้เราอยู่แบบเบาๆให้เราอยู่ตรงกลางแบบเบาๆให้เรากำหนดสติอยู่ในปัจจุบันแบบ ธรรมดาธรรมดานะความรู้สึกให้มันเป็นธรรมดานะคะอย่าไปแบบต้องนี่ต้องเพราะมันจะเกิดอารมณ์เกิดขึ้นอันนั้นไม่ใช่นะอันนี้เราจะต้องเช็คตัวเองเราจะต้องดูระดับของของอารมณ์ด้วยมันจะต้องเป็นอารมณ์ที่เป็นอุเบกขาเวทนา นะคะเหมือนกับเวลาที่เรา ขับรถไป ขับรถไปในที่ต่างๆเราเห็นเสาไฟเนี่ย เราเราคิดอะไรกับเสาไฟไหมเราก็ไม่ได้คิด เราเห็นต้นไม้ เราก็ไม่ได้คิดอะไรกับต้นไม้ ทำแบบนั้นค่ะ ให้เรากำหนดความรู้สึกอยู่ที่ความว่าง โดยไม่คิดอะไร นะแต่ว่าตาเราเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีสติระลึกรู้ตัวทั้งวันเนี่ย เราสามารถทำได้ลืมตาเราก็ทำได้ถึงเราจะไม่เดินจงกรมเราทำกิจวัตรประจำวันเราทำอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถกำหนดความรู้สึกอยู่ในปัจจุบันได้ นะคะไม่ต้องเพ่งมากนะคะให้อยู่ในระดับที่เป็นความว่างที่มันเป็นอุเบกขาเวทนาไม่รู้สึกสุขไม่รู้สึกทุกข์ ให้มันเฉยๆนะคะให้มันเฉยๆพยายามนะคะลองลองฝึกดูนะคะทีนี้เนี่ย เมื่อเวลาที่เราฝึกแบบนี้ไป นะคะ หลังจากที่กำลังสติ มีมากพอมีมากขึ้นนะเมื่อกำลังสติมีมากขึ้นเนี่ย จิตก็จะดำเนินเข้าสู่สมาธิ นะเข้าสู่สมาธิเองเข้าสู่สมาธิ บางทีก็จะเป็นขณิกะสมาธิเป็นสมาธิชั่วคราวนะคะประมาณ สี่ห้า นาทีแล้วก็ออกมาอย่างเงี้ยนะคะให้เราอยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆ นะคะถึงตรงนั้นก็ถ้ามันไม่ไปต่อเราก็ลุกจากที่นั่งถามว่าจะนั่งนานแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าเรามีเวลา ไหมนะคะถ้าเรามีเวลาเราก็นั่งไปทีนี้เนี่ยบางคนในขณะที่นั่งช่วงแรกบางคนก็ เป็นตะคริวนะคะ ก็ให้เราอดทนถือว่าเราใช้กรรม นะคะเป็นตะคริวไปก็ดูนะคะพอมันนานหน่อยทนจนจนมันทนไม่ได้เนี่ยเราก็ค่อยเปลี่ยนท่านะหรือบางคนเนี่ย เดินเดินไปบางคนทำไมปวดหลัง ทำไมเดินแล้วทำไมมันแค่เดินจงกรมมันทำไมปวดหลัง นะคะอันนี้คือใช้กรรมเราก็ใช้กรรมไปเพราะว่าบางคือเพราะว่าการที่เราฝึกสมาธิเนี่ยนะคะ จิตเนี่ยมันจะมันจะมันจะเขาเรียกว่ามันจะพ้นทุกข์มันจะดำเนินไปในทางที่สว่าง อำนาจกรรมที่เราเคยทำไว้บาปกรรมที่เราเคยทำไว้เนี่ยก็จ้องเล่นงาน อยู่เราก็ไม่ต้องตกใจนะเราก็ไม่ต้องตกใจ แล้วบางคนที่เป็นคนที่ฟุ้งแล้วก็ขี้กลัวผี <laughs> นะคะบางคนที่กลัวผี ก็จะได้ไม่กลัวนะคะเพราะว่าเมื่อสติเราอยู่ที่ความรู้สึกตรงกลางเนี่ยอยู่เรื่อยๆเรามีกำลังสตินะคะ เราก็จะไม่ฟุ้งซ่านบางคนกลัวผีกลัว เรื่องโน้นเรื่องนี้ชอบดูหนังผีแล้วก็มีความฟุ้งปรุงแต่งขึ้นมา มันเป็นความปรุงแต่งในจิตเท่านั้นเองถามว่าผีมีจริงไหมมีจริงเทวดามีจริงไหมมีจริงแต่ถ้าเราอยู่ถูกที่ถูกทางเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วเราก็ต้องฝึกนะคะ ผีหรือเทวดาเขาก็คือกายทิพย์ เขาก็คือกายทิพย์ที่มาขอส่วนบุญเท่านั้นเองเราก็ไม่ต้องไปกลัวอันนี้เพิ่มเติมให้นะคะเพราะว่ามีหลังบ้านมานะว่าบางทีก็กลัวผีบางทีก็กลัวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวค่ะคืออันนั้นคือเราฟุ้งฟุ้งซ่านมันเป็นสังขารนะเราก็ทิ้งมันเราทิ้งสัญญาเราทิ้งสังขารเราทิ้งวิญญาณ ทิ้งความคิดทิ้งความฟุ้งซ่านทิ้งอารมณ์ต่างๆด้วยการกลับมาอยู่ในฐานที่ตั้งตรงกลางในความรู้สึกนะคะเอาสติมาอยู่ตรงกลางใจมาอยู่ตรงความว่างว่างจากอารมณ์ต่างๆว่างจากความพอใจว่างจากความไม่พอใจ ว่างจากความหงุดหงิดว่างจากความรำคาญ นะคะว่างจากความสงสัย ตรงนี้พยายามฝึกนะคะเราค่อยๆฝึกแล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดเนี่ยมีคำถามก็สามารถที่จะ ถามไปที่เพจนภัควาที่เขียนเป็นภาษาไทยนะคะในช่องข้อความน้อยตอบทุกคนนะคะก็ยินดีที่มี เอฟ ซี ใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะตอนนี้นะคะแล้วก็มีถามมาหลังบ้านน้อยก็จะตอบให้ได้ทุกคนนะคะก็เป็นกำลังใจและขออนุโมทนาบุญกับคุณผู้ฟังที่ได้เข้ามาเจอกันนะคะเมื่อเมื่อบุญถึงกันนะมีบุญสัมพันธ์ถึงกัน เทวดา เปิดทางเราก็ได้มาเจอกันนะกรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ